เจ้าสาวบอกไฮไฟ
ตั้งแต่สมัยไฮไฟยังไม่ทันจริงๆโอ้โหดูจากลักษณะเนี่ยไฮไฟนะ
ไฮไฟจำไม่ได้เกิดไม่ทัน ค่ะก็คือฝ่ายชายนะคะ add เจ้าสาวมาทีนี้ อยากทราบว่า
อะไรโดนใจ
เป็นใครมาจากไหนอะไรก็ไม่รู้จักอยู่ๆมาขอ add
โดนใจ อะไรโดนใจให้มา
หน้าด้านที่สุด
add อะไรคะอะไร
ก็ เล่นๆอยู่แล้วเห็นว่าน่ารักดีก็เลยลอง add ดูไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือเปล่า
แล้วจริงๆแล้ววันนั้น add กี่คน
หลายอยู่เหมือนกันแต่
เป็นหลงมาคนเดียว
add เดียวเขา add หลายคนแต่เธอรับคนเดียว แล้วเจ้าสาวอ่ะ
แล้วเจ้าสาวก็ไม่ธรรมดาใจง่ายง่ายนะคะก็รับ add ไปทีนี้ก็ได้มีการคุยกันนะคะก็สร้างความสัมพันธ์และความทรงจำดีๆให้แก่กันนะคะทีนี้ฝ่ายมาถามฝ่ายเจ้าสาวว่าอยู่ๆทำไมใจง่ายง่ายไปรับ add เขาอะคะ
ปิ๊งอะไรเห็นแว๊บปุ๊บต้องกด add ทันที
ก็รู้สึกว่าแบบว่าอยากรู้จัก
นี
อยากรู้จักด้วยอะไรประมาณเนี้ย่ค่ะ
เขาหล่อใช่ไหม
ก็โอเคระดับ
นี่ มันก็ต้องมีใจกันบ้างแหละไม่งั้นจะรับ add ทำไม
ทีนี้ก็ได้มีการคบหากันมายาวนานอยู่เหมือนกันกี่ปีคะ
ก็จะ5 ปีแล้วอะ
5 ปีแล้วนะคะ
ถือว่านานนะคะระยะเวลา5 ปี
ทีนี้ ความประทับใจดีกว่าว่า5 ปีที่ผ่านมาของคู่บ่าวสาวเขาก็คงมีทั้ง ความสุขแล้วก็ความเสียใจอาจจะมีโกรธกันทะเลาะกันบ้างนะคะเรามาท่
ใช
ราบกันว่าบางทีเขาอาจจะมีความทรงจำดีๆอาจจะเกิดเรื่อง